คนดีที่ผมเนี่ยไม่เล่นแล้วการเมือง แต่ผมมาช่วยบิ๊กตู่เพราะเห็นว่าเขาเป็นคนดี ผมดูแล้วหัวหน้าพรรคทั้งหลายเนี่ยไม่มีใครดีเหนือกว่าบิ๊กตู่หรอก ถ้าเราอยากได้รัฐบาลที่ดีตามที่รอเก้าทรงประสงค์นั้นให้เลือกพรรคไทยรักไทยของเอ้ยไม่ใช่ ชิบหายแล้วกู รวมไทยสร้างชาติไอ้ไทยรักไทยนั้นมันชิบหายไปนานแล้ว แล้วก็ยังชิบหายต่อมาจนปัจจุบันเนี่ย ไม่เจริญแล้วคนโกงชาติไม่มีวันเจริญเชื่อเหอะ ผมก็พูดแค่นี้กับพี่น้องนะครับ เลือกรวมไทยสร้างชาตินะไม่ใช่ไทยรักไทยไทยรักไทยนั้น ขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ คนดีที่ผมเนี่ยไม่เล่นแล้วการเมือง แต่ผมมาช่วยบิ๊กตู่เพราะเห็นว่าเขาเป็นคนดี ผมดูแล้วหัวหน้าพรรคทั้งหลายเนี่ยไม่มีใครดีเหนือกว่าบิ๊กตู่หรอก ถ้าเราอยากได้รัฐบาลที่ดีตามที่รอเก้าทรงประสงค์นั้นให้เลือกพรรคไทยรักไทยของเอ้ยไม่ใช่ ชิบหายแล้วกู รวมไทยสร้างชาติไอ้ไทยรักไทยนั้นมันชิบหายไปนานแล้ว แล้วก็ยังชิบหายต่อมาจนปัจจุบันเนี่ย ไม่เจริญแล้วคนโกงชาติไม่มีวันเจริญเชื่อเหอะ ผมก็พูดแค่นี้กับพี่น้องนะครับ เลือกรวมไทยสร้างชาตินะไม่ใช่ไทยรักไทยไทยรักไทยนั้น ขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมือง ใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online